สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวตอนนี้ก็ มาชมนะครับ ติดตั้ง ติดตั้งไฟนะครับตอนนี้ครับเป็น มือขวาผมเองนะครับทิศเอนะครับนี่ครับ การติดไฟนะครับนี่ครับ นี่ครับคือการเย็บติดไฟนะครับ นี่ก็ติดไฟมา บ้างแล้วนะครับ คอยดู ติดตามรับชมตอนต่อไปนะครับว่า จะมีความสวยงามเพียงใดนะครับ นี่ครับ นี่ก็ทีเดียวก็ เย็บไฟนะครับตัวนี้เป็นว่าวขนาด สองเมตรสี่สิบเซนนะครับแต่ตัวนี้เป็นว่าวสายอ่อนนะครับหรือว่าสายเบานั่นเองนะครับก็ ลมแรงอาจจะสู้ไม่ได้นะครับ
ลมแปดลงมาถึงลมสาม
ลมแปดถึงลมสามนะครับขึ้นสบายครับตัวนี้ก็ เพิ่มความยากให้กับว่าวนิดนึงนะครับติดติดระบบไฟนะครับก็อาจจะ ขึ้นยากนิดนึงแต่ก็เอาขึ้นได้แน่นอนนะครับ ครับ จะเป็นว่าวขนาด สองเมตรสี่สิบนะครับว่าวกำลังเล่นสบายนะครับผม นี่ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นี่ครับ เป็นลาย เอ่อ ดอกไม้นะครับแล้วก็มีผีเสื้อนะครับตัวข้างล่างครับตัวเอ่อมองจากกล้องอาจจะไม่ค่อยสดนะครับดูที่ดูตัวจริงครับสีสดใสมากครับตัวนี้ครับ เป็นสีสะท้อนแสง ตัวนี้ใช้สีน้ำพลาสติกนะครับแล้วก็บวกกับ สีสะท้อนแสงเป็นสี โปสเตอร์นะครับไม่ใช่สีอะคริลิกนะครับ แบบสะท้อนแสงนะครับเป็นสีชมพูสีส้มนะครับแล้วก็มีสีม่วงสีเขียวนะครับ เพิ่มความ สวยงามของตัวว่าวนะครับ ก็ เป็นอีก การเล่น รูปแบบหนึ่งนะครับนี่ครับ นี่ก็เป็นว่าว สวยงามนะครับผม นี่ครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ช่องเนี๊ยะนัทบุรีรัมย์ด้วยนะครับผมฝากผลงานไว้ในช่อง YouTube นะครับฝากติดตามแล้วก็ เข้ามาทักทายมาคุยนะครับ ได้ที่ช่อง YouTube ได้นะครับหรือว่า Facebook นะครับถนัดกิจเดืองรำนะครับ พี่น้องชาวว่าวท่านใดที่ สนใจนะครับสนใจว่าว ที่อยากได้วาดลายทั้งลำก็ติดต่อเข้ามาคุยกันได้นะครับ แล้วก็ถือว่าจะเป็นระบบไฟนะครับระบบไฟก็ มีพร้อมจัดส่งนะครับจะแบบไหน ชอบแบบไหนก็ลองทักเข้ามาคุยกันได้นะครับผม ขอ ขอเป็นคนที่คนที่จะเอาจริงๆนะครับ บางทีผมอาจจะไม่มีเวลาตอบก็ทำงานด้วยนะครับ ก็ขออภัยด้วยครับ ขอเป็นคนที่อยากได้จริงๆนะครับผม ถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะครับ ก็ ว่าวหรือว่า ทุกตัวก็ ใช้การทำก็ค่อนข้าง อาจจะมีราคานิดนึงครับก็ทำหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวว่าวหรือว่าระบบไฟนะครับ แต่ถ้าพี่น้องชาวว่าวรับไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ รับประกันการขึ้นดีแน่นอนครับ ก็เข้าไปดูวิดีโอเก่าๆในช่อง YouTube ผมได้นะครับ ซึ่งเป็น เครื่องหมายการันตีได้ครับว่าว่าว การขึ้นเป็นยังไงครับ ไปดูได้ครับผม ก็สนใจติดต่องานได้มานะครับ โอเคนะครับผมไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ